Original ดั้งเดิมก็มีเมนูข้าวห่อใบบัวนะครับ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องขนมจีบซาลาเปาครับ ในตัวข้าวห่อใบบัวนะครับมีเครื่องประกอบหลักๆก็คือมีตัวข้าวที่ผสมเป็นพิเศษของร้านเรานะครับ เม็ดบัวนะครับแปะก๊วย แล้วก็เห็ดหอมจีน หมูหมักอย่างดีของเรานะครับ มีไข่แดงกุนเชียงครับ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้คือต้องใช้ใบบัวในการห่อนะครับ เราต้องใช้ใบบัวหลวงนะครับในการมาห่อข้าว เพราะว่ามันมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมันเวลานึ่งออกมาแล้วคลุกเคล้ากับเครื่องเคียงที่อยู่ในตัวข้าวตัวหมู แล้วก็ตัวใบบัวเนี่ยออกมาหอมอร่อยน่าทานครับ หลายๆ คนมักจะถามผมบอกว่า แล้วมันต่างจากบะจ่างยังไง มันต่างจากบะจ่างตรงที่ว่าบะจ่างใช้ใบจากห่อกลิ่นของบะจ่างก็จะได้กลิ่นหอมจากใบจากกลิ่นของข้าวห่อใบบัวก็จะได้กลิ่นหอมจากใบบัวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ข้าวห่อใบบัวจะมีขายทั่วประเทศไทยนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละที่แต่ละเจ้ามันก็จะมีสูตรเฉพาะของแต่ละคนไปนะครับข้าวห่อใบบัวสูตรที่พ่อผมขายมาเกือบ สามสิบกว่าปี มันเป็นข้าวห่อใบบัวสูตรดั้งเดิมที่เป็นของภัตตาคารจีน ที่เขาทำเป็นโต๊ะจีนสมัยก่อน แล้วก็เอามาดัดแปลงสูตรอีกทีหนึ่งให้ได้รสชาติที่แตกต่างจากสูตรเดิม คุณพ่อขายข้าวห่อใบบัวมาก็เกือบจะ สามสิบกว่าปีได้แล้วครับทีนี้คุณพ่อแกเกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นมา ไม่สามารถที่จะทำกิจการต่อได้ ผมก็เลยมารับสืบทอดกิจการต่อจากคุณพ่อครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ สามสิบสาม ปีแล้วครับห่อละ สี่สิบ บาทครับ เป็นนโยบายของพ่อผมเลยว่า เป็นอาหารเหลาที่ชาวบ้านสามารถทานได้เอาแน่นอนครับ เราก็ต้องขึ้นตามวัตถุดิบที่มันแพงขึ้น เราขึ้นมาเราก็ไม่ได้ขึ้นเปล่า เราก็เพิ่มเครื่องเพิ่มของไปด้วยอย่าง original ดั้งเดิมของข้าวห่อใบบัวเนี่ยมันมีแค่หมูหมักเห็ดหอมแล้วก็เม็ดบัวแค่เนี้ยครับตอนหลังเราก็เพิ่มราคาเราก็ค่อยมาเพิ่มกุนเชียงไข่เค็มแปะก๊วยขึ้นมา มันก็เลยดูคล้ายเหมือนบะจ่างครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุมาทานนะครับเพราะว่ากรรมวิธีการทำข้าวห่อใบบัวเนี่ยใช้การนึ่งเป็นหลัก แล้วก็เครื่องเคียงทั้งหลายที่เอามาใช้ในการทำข้าวห่อใบบัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ดังนั้นแล้วผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นลูกค้าหลักของร้านผม ตั้งแต่สมัยพ่อผมขายอะไรเงี้ยลูกค้าเก่าแก่ เดี๋ยวนี้ก็มีในลักษณะของชาวต่างชาติเข้ามาชื่นชมข้าวห่อใบบัว อย่างเช่น ชาวญี่ปุ่น หรือว่าฝรั่งอะไรเงี้ยครับวัยรุ่นก็มีมาทานครับแต่น้อยมากเพราะว่าด้วยหน้าตาที่มันไม่โชว์แขกของมันเนี่ยทำให้วัยรุ่นคิดว่าทานไม่เป็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมาทานเท่าไหร่ครับอันนี้ก็อยากจะให้รุ่นน้องๆมาลองทานข้าวห่อใบบัวกันดูนะครับร้านเราเปิดบริการทุกวันนะครับจะหยุดเฉพาะหน้าเทศกาลอย่างเช่นเชงเม้งตรุษจีน หรือวันที่เราหยุดจำเป็นจริงเราจะแจ้งไว้ใน Facebook ร้านข้าวห่อใบบัวลุงชูนะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะมาสามารถสั่งผ่านทาง ไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆ ในการส่งอาหารได้ หรือจะให้ผมไปส่งโดยตรงก็ติดต่อผมได้ทางเบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง นะครับแล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ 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 หนึ่ง หก ครับ